สวัสดีค่ะ เชื่อว่าหลาย ๆ คนน่าจะเจอปัญหาเดียวกันนี้อยู่นะคะ ก็คือในช่วงหน้าฝนเนี่ยมักจะมีมดนะคะ มาทำรังอยู่ในกระถางต้นไม้ของเรานั่นเองค่ะ ยิ่งถ้าใครนะคะ ปลูกต้นไม้นะคะ ไว้ในบ้านหรือว่าภายในคอนโด หรือว่าริมระเบียงนะคะ ก็จะเจอปัญหานี้เนี่ยหนักมากเลยละค่ะ เพราะว่ามดเนี่ยมักจะขนไข่หนีน้ำนะคะ แล้วมาซุกซ่อนอยู่บริเวณกระถางต้นไม้ของเราค่ะ บางทีนะคะ เดินกันเป็นขบวนอยู่บนพื้นบ้านเราเลยค่ะวันนี้นะคะเราจะมาแก้ปัญหานั้นค่ะ ในเมื่อมดนะคะไม่ชอบน้ำเพราะว่าเขาเนี่ยขนไข่หนีน้ำใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะนำต้นไม้ที่เรารักเนี่ยลงไปอยู่ในน้ำค่ะ เพื่อให้ห่างไกลจากมดนั่นเองค่ะ และต้นไม้ที่เราจะนำมาปลูกในน้ำนะคะ ในโหลแก้วสวยๆวันนี้นะคะ ก็คือนี่เลยค่ะอโกนิมานะคะ รับเงินรับทองหรือว่านับเงินนับทองนะคะ หรือว่าแก้วกาญจนานั่นเองค่ะทุกคนนี่เลยสวยมากๆเลยนะคะนี่ วิธีปลูกวิธีดูแลนั้นก็ง่ายมากๆเลยค่ะทุกคนสามารถปลูกในน้ำได้ด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสาธิตให้ดูกันค่ะ สิ่งที่จะต้องใช้ในวันนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากเลยค่ะนะคะ โหลแก้วสวยๆนะคะ ทุกคนเลือกเอาตามใจชอบเลย แล้วก็จะมีนี่ค่ะ หินกรวดแบบนี้นะคะ นี่เลย เราจะใช้เพียงเท่านี้เองค่ะ เห็นไหมคะว่าง่ายมากๆเลย แต่ว่าพอปลูกแล้วนะคะ ออกมาสวยเก๋อย่าบอกใครเลยค่ะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มต้นนะคะ เราก็จะ เทเอา ต้นรับเงินรับทองของเรานะคะ ออกมาจากกระถางเดิมก่อนค่ะ ซึ่งในกระถางเดิมนะคะ เราปลูกเขาด้วยกาบมะพร้าวสับนะคะ ผสมกับเพอร์ไลท์เท่านั้นเองค่ะทุกคนเขาก็สามารถเจริญเติบโตได้ดีนะคะ แล้วเนี่ยเห็นไหมสังเกตว่าวัสดุปลูกเนี่ยคือกาบมะพร้าวสับนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะมีความชื้นอยู่ใช่ไหมเนี่ยแหละโอ้โหตัวชอบของมดเลยนะคะ มดเนี่ยจะชอบเข้าไปทำรังมากๆเลยละค่ะ นี่เลยนั่นออกมาแล้วนะคะ เราจะสังเกตเห็นว่ารากของอโกนิมานะคะ ทุกคนเขาจะมีความอวบน้ำมากๆเลยนะคะ ก็คือรากจะมีสีแบบว่าขาวๆเหลืองๆนะคะ แล้วก็มีเส้นขนาดใหญ่แบบนี้ค่ะ ซึ่งสวยมากๆเลยนะคะ เวลาเรานำไปปลูกลงในน้ำค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็ล้างรากนะคะแล้วก็เลือกส่วนที่มันเน่าเสียเนี่ยออกไปแล้วนะคะ ทุกคนนี่เลยก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ซึ่งอโกนิมารับเงินรับทองนะคะ หรือว่าแก้วกาญจนาเนี่ยเขามีพัฒนาสายพันธุ์เนี่ยกันมาอย่างยาวนานเลยนะคะ แล้วก็หลากหลายสายพันธุ์มากๆเลยนะคะ ซึ่งเจ้าตัวรับเงินรับทองเนี่ยเพิ่งจะมีออกมาไม่นานนะคะ ทุกคนแต่ว่าความสวยงามนะคะ แล้วก็ความโดดเด่นเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นที่นิยมมากๆเลยละค่ะ ซึ่งแต่ละสายพันธุ์ที่พัฒนาออกมานะคะ ก็อาจจะมีพื้นใบสีเขียวนะคะ แต้มจุดสีชมพู จุดสีขาวนะคะ หรือว่ามีแบบว่าสามสีในใบเดียวกันนะคะ อย่างเช่นอัญมณี3สีนั่นเองค่ะนี่เลย ส่วนเจ้ารับเงินรับทองของเรานะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราก็จะนำลงมาปลูกในโหลแก้วนี้นะคะ เพื่อเพิ่มความเก๋ไก๋แล้วก็หลีกไกลจากมดด้วยค่ะ อันดับแรกนะคะ ทุกคนเราก็นำหินกรวดนะคะ ใส่ลงไปในโหลได้เลย เป็นวิธีการปลูกที่ง่ายมากๆนะคะ ขั้นตอนไม่ยุ่งยากและที่สำคัญนะคะ ดูแลง่ายมากๆ ก็คือไม่ต้องรดน้ำเลยนั่นเองค่ะ สังเกตว่าถ้าน้ำลดลงนะคะ เราก็เติมน้ำเท่านั้นเองค่ะ นำนะคะ หินกรวดนะคะโอ้ยอะไร ลงเร็วๆนำหินกรวดนะคะ ใส่ลงไปสักครึ่งโหลนะคะ ทุกคนแล้วก็นำอโกลนีมาของเรานะคะ วางลงไปจ้าหลังจากนั้นก็นำหินกรวดนะคะ ใส่ทับลงไปเลยค่ะ คือถ้าไม่มีหินกรวดนะคะ ก็สามารถนะคะ แช่ในน้ำเพียวๆเลยก็ได้นะคะ ทุกคนก็เลือกโหลแก้วที่มีความดีไซน์เก๋ๆสวยๆนะคะก็สามารถปลูกในน้ำเพียวๆได้เลยเช่นเดียวกัน ถามว่าวิธีนี้นะคะใช้แก้ปัญหาเฉพาะกับอโกนิมาหรือเปล่านะคะ ไม่ใช่นะคะ สามารถใช้แก้ปัญหาได้กับไม้แทบทุกชนิดเลยนะคะ ที่เจอปัญหามดเข้าไปอยู่ในกระถางค่ะ แล้วคุณอยากจะเปลี่ยนนะคะ ให้เขามาอยู่ใน โหลแก้วสวยๆนะคะ เอาไว้ปลูกภายในบ้านแบบนี้นะคะเท่าที่เราเคยปลูกต้นไม้ในน้ำมานะคะ ทุกคนซิงโกเนียมก็ปลูกได้นะคะฟิโรเดนดอนก็ได้นะคะ หรือจะเป็น โคโลคาเซียเนี่ยยิ่งได้มากๆเลยนะคะทุกคนบอนสีเราก็ปลูกมาแล้วนะคะก็ปรากฏว่าปลูกได้นะคะทุกคนส่วน ไม้ที่เรายังไม่เคยทดลองปลูกในน้ำนะคะก็คือตระกูลอะโลคาเซียค่ะพวกบอนกระดาษด่างขาวนะคะหรือว่าหูช้างด่างเหลืองด่างขาวหรือว่าโอกินาวานะคะตระกูลอะโลคาเซียเนี่ยยังไม่เคยทดลองปลูกในน้ำนั่นเองค่ะก็เลยไม่แน่ใจว่าตระกูลอะโลคาเซียเนี่ยจะสามารถนำมาปลูกในน้ำในโหลแก้วแบบนี้ได้หรือเปล่านั่นเองค่ะ นี่เลยนะคะเมื่อเรานะคะจัดแต่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นำน้ำสะอาดนะคะเทใส่ลงไปเลยค่ะ เป็นวิธีการปลูกที่ง่ายมากๆนะคะแล้วก็ไม่ต้องดูแลอะไรยุ่งยากเลยนะคะแค่คอยเติมน้ำนะคะให้มันมีน้ำอยู่เสมอแค่นั้นเองค่ะ แล้วก็ช่วยป้องกันนะคะปัญหาพวกมดนะคะเข้ามาทำรังด้วยค่ะเพราะว่าอย่างเงี้ยนะคะมดไม่เข้ามาใกล้แน่นอนค่ะ ก็เรียกได้ว่าปลูกครั้งเดียวนะคะได้ถึง 3 in 1 เลยละค่ะได้ที่1นะคะก็คือหมดปัญหาเรื่องมดนะคะเข้ามาทำรังในกระถางนั่นเองค่ะ2นะคะได้เปลี่ยนภาชนะปลูกนะคะอยู่ในภาชนะเก๋ๆสวยๆแบบนี้นะคะสามารถนำไปปลูกในบ้านริมระเบียงหรือว่าในคอนโดได้นะคะทุกคนและได้ที่3นั่นก็คือได้หมดห่วงนั่นเองค่ะก็คือไม่ต้องดูแลมากเลยนะคะดูแลง่ายนะคะไม่ต้องใส่ใจเป็นพิเศษเลยแค่คอยเติมน้ำให้เขาเท่านั้นเองค่ะถ้าใครนะคะที่เบื่อกับปัญหามดเข้าไปกวนใจในกระถางต้นไม้นะคะก็สามารถเปลี่ยนมาใช้วิธีนี้ได้เลยนะคะลองไปปรับใช้ดูค่ะหรือถ้าใครนะคะที่มีปัญหาเกี่ยวกับการปลูกต้นไม้การดูแลต้นไม้อยากจะสอบถามนะคะก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะข้อไหนที่เราทราบข้อไหนที่เรามีประสบการณ์เดี๋ยวจะมาทำคลิปตอบคำถามให้ค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ